นิยายเสียงเรื่องรักของปรายลดาตอนที่ 36 ภัยอันตรายในป่าใหญ่ เป็นยังไงครับน้องปลาย กางเต็นท์ได้ไหม มาครับพี่ช่วย เกรียงไกรที่เพิ่งว่างจากการประชุม รีบเดินตรงริ้วมาหาปลายลดา เขาจับตามองเธอตลอดเวลา คอยหาโอกาสเข้ามาพูดคุย เธอไม่ได้อยู่กลุ่มของเกรียงไกร ขอบคุณค่ะพี่เกรียงไกร ไม่เป็นไรค่ะ ปลายจัดการกับเพื่อนเองได้ค่ะ พี่คันชิตก็ดูแลอยู่ ขอบคุณมากนะคะ เชิญพี่เกรียงไกรตามสบายเลยค่ะ มีหลายคนที่ยังกางเต็นท์ไม่เป็น แล้วก็ยังไม่คล่อง ทางโน้นค่ะพี่ ปลายขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมืดเสียก่อน หญิงสาวพูดแล้วผละจากเขาไปหาเพื่อน จัดการใช้มีดถางหญ้ารอบบริเวณที่จะกางเต็นท์ โดยไม่ได้สนใจเขาอีกเลย นั่นทำให้เกรียงไกรรู้สึกว่าเสียหน้ามาก ไม่ใช่แค่ปรายลดาที่อยู่ตรงนั้น น้องฝึกงานอีก ทั้งกลุ่มก็รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นด้วย เขาสู้อุตส่าห์แวะมาเพื่อจะช่วยเหลือหญิงสาว กลับได้รับการปฏิเสธ วันนี้เป็นวันที่7แล้ว เขาไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดเธอเลย และเธอก็เหมือนจะรู้ตัว คอยหลบหลีกเขาได้ตลอดเวลา และเพื่อนเขาก็เหมือนจะเข้าข้างเด็กกลุ่มนี้ เขาสงสัยว่าทำไมแทนที่ปรายลดาจะต้องอยู่กลุ่มที่เขาต้องดูแล แต่กลับกลายเป็นคันชิตที่ต้องมาดูแลกลุ่มนี้แทน ช่างเถอะ เขาไม่สนใจหรอก ต้องมีโอกาสสักวัน เขาเริ่มที่จะสนใจปรายลดามากขึ้น หญิงสาวสวยถูกใจเขามาก แรกๆเขาไม่แน่ใจ แต่พอได้พูดคุยได้เห็นบ่อย คลุกคลีด้วย ถึงแม้จะไม่ได้ใกล้ชิดมาก หญิงสาวแข็งแรง อดทน ไม่อิดออด ไม่เรื่องมาก งานที่มอบหมายให้ทำได้ดีทุกอย่าง เขารู้สึกพิเศษกับปลายลดามาก มากจนทำให้เขาลืมว่าเขามีกัญญารออยู่ที่บ้าน ก้อย ตุ๊กตา ปราณี เธอสังเกตเหมือนฉันไหม ฉันว่าพี่เกรียงไม่น่าไว้ใจเลย พวกเราบอกให้ทุกคนระวังตัวด้วยนะ เวลาไปอาบน้ำ ทำธุระอะไรก็ตาม ต้องไปกันเป็นกลุ่ม อยู่ใกล้ๆพี่คันชิตไว้ พี่เขาดูน่าไม่น่าไว้ใจเลย แต่พี่คันชิตน่าไว้ใจกว่าพี่เกรียงมาก ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับว่าที่พี่เขยฉัน แต่ฉันไม่เคยไว้ใจเลยนะ ตั้งแต่เห็นหน้าเขาครั้งแรกแล้ว ใช่ใช่ ทุกคนพูดออกมาพร้อมกัน เห็นด้วยกับสิ่งที่ปลายลดาพูด พวกเราไม่ไว้ใจเลย สังเกตตั้งแต่วันแรกแล้ว ดูท่าทางเขาสนใจเธอจนออกนอกหน้านะปลาย แต่ไม่ต้องห่วง พวกเราต้องสามัคคีกัน ห้ามแตกกลุ่ม เดี๋ยวเราต้องบอกพจน์กับหานไว้ด้วย ฉันเชื่อว่า พี่คันชิตก็ต้องรู้ว่าพี่เกลียงคิดอะไรอยู่ ทุกคนสังเกตไหมว่า เวลาพี่เกลียงแวะมากลุ่มเรา พี่คันชิตจะมากันไว้ก่อนทุกครั้ง ไม่ปล่อยโอกาสให้พี่เกลียงได้เข้ามาใกล้พวกเราเลย ใช่เลยก้อย ปราณีสำทับอีก ฉันคอยแอบดูตลอดเวลา ไม่น่าไว้ใจเลยจริงๆ รวมกลุ่มกันไว้นะทุกคน อดทนไว้ เหลือเวลาอีกไม่ถึง7 วัน พวกเราก็จะได้กลับออกไปแล้วล่ะ พวกเราโชคดีที่ได้พี่คันชิตเป็นพี่เลี้ยง ไม่งั้นอึดอัดมากเลย แค่ฉันเห็นแววตาพี่เขา ฉันก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย จริงๆนะทุกคน ตุ๊กตา ย้ำ กลัวว่าเพื่อนจะไม่เชื่อ ที่เธอพูด ปลาย ปราณี ก้อย ตุ๊กตา พจน์ และหาน ทั้ง6คนอยู่กลุ่มเดียวกัน มีคันชิตเป็นพี่เลี้ยง น้องๆทั้งหมดไม่มีใครรู้หรอกว่า จริงๆแล้ว เดิมกลุ่มนี้มีเกรียงไกรเป็นพี่เลี้ยง แต่ถูกเปลี่ยนชื่อก่อนโดยหัวหน้าของพวกเขา คันชิตเองก็แปลกใจเหมือนกัน แต่ช่างเถอะ หัวหน้าคงมีเหตุผลแหละ น้องๆกลุ่มนี้น่ารัก ไม่เป็นภาระเลย สนใจเรียนรู้ และที่สำคัญทุกคนแข็งแรงมาก การลาดตระเวนไม่ได้เดินตัวเปล่า มีทั้งเป้ เต็นท์ ถุงนอน สัมภาระต่างๆอีกเยอะแยะ แต่ทุกคนก็รับผิดชอบได้ดีมากๆ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเกรียงไกรเพื่อนเขาคิดอะไรอยู่ นิสัยเดิมไม่เคยเปลี่ยน เขาไม่แปลกใจเลยที่กัญญายังไม่อยากแต่งงานกับเกรียงไกร เพราะความเจ้าชู้ของเขา เวลาที่เกรียงเห็นคนที่สวยถูกใจ เหมือนกับว่าเขาลืมว่าตัวเองมีภรรยาอยู่แล้ว คันชิตเตือนเพื่อนบ่อยๆ แต่เกรียงทำเป็นหูทวนลม คนอื่นเขาไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรอก แต่อย่ามาทำรุ่มร่ามกับพวกน้องๆที่เขาดูแล มันจะเสียงาน ทุกคนฟังให้ดีนะครับ เหลือเวลาอีก3 วัน 2 คืน การฝึกขั้นนี้ของพวกเราจะสำเร็จ พี่อยากให้ทุกคนปฏิบัติตัวเหมือนที่ผ่านมา ระมัดระวังตัวให้มาก พยายามรวมกลุ่มกันไว้ และที่สำคัญอย่าห่างพี่เด็ดขาด ทุกสิ่งอย่างถ้าไม่ออกจากปากพี่ ห้ามเชื่อใครทั้งนั้น น้องผู้ชายให้ดูแลเพื่อนผู้หญิงด้วย มีอะไรเราต้องช่วยเหลือกัน กลุ่มของเราเข้มแข็งและแข็งแรงกันมาก หัวหน้าชมมา แต่ห้ามเหลิงนะครับ ยังมีอีกหลายด่านที่เราจะต้องเจอ จำไว้ อย่าไว้ใจใคร มีอะไรผิดปกติให้รีบบอกพี่ เมื่อวานมีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังไหม คันชิตพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง มีค่ะพี่คันชิต เมื่อวานที่พี่ไปประชุม พวกเราไปอาบน้ำและซักผ้าที่ลำธาร ผู้หญิงอาบก่อนให้เพื่อนผู้ชายเฝ้า แต่ แต่อะไร คันชิตถามต่อทันที ตุ๊กตามองหน้าเพื่อนๆทุกคน มีคนมาดักรอปลายค่ะ เขาบอกพวกเราว่าอย่ายุ่ง เขามีธุระจะคุยกับปลาย ให้พวกเรากลับไปที่เต็นท์ก่อน แล้วไงต่อ คันชิตถาม หน้าเขาเครียดอย่างเห็นได้ชัด ปลายกำลังอาบน้ำอยู่ในคลอง เขาพยายามจะเดินลงไปหาปลายค่ะ แต่พวกเราไม่ยอม ตุ๊กตาตะโกนบอกให้ปลายรีบขึ้นจากน้ำ ให้รีบแต่งตัว ปลายใส่กางเกงขาสั้น เสื้อยืดสีดำไม่โป๊เลยค่ะ เขาเข้ามาผลักอกผมครับ ปลายขึ้นมาพอดี สุพจน์รีบบอก แล้วไงต่อ เขาจับแขนปลาย แต่ปลายสะบัดออก หานเริ่มที่จะกล้าพูดบ้าง เหมือนเขาเมาค่ะพี่คันชิต เขาบอกว่าพี่ธานินฝากมาให้เขาดูแลปลาย เขามีสิทธิ์ ปลายต้องเชื่อฟังเขา พยายามจะเข้ามาดึงแขนปลายอีก ปลายเลยชกเข้าที่หน้าเขาทีหนึ่ง เขาไม่ยอมถอยอีกค่ะ เขาดูโกรธมาก พยายามจะเข้ามาหาปลายอีก แต่พจน์กับหานช่วยไว้ เขาเลยไม่กล้า แถมขู่พวกเราอีกว่า กลุ่มเราจะไม่ผ่านการฝึกครั้งนี้ เพราะพวกเราไม่เชื่อฟังเขา ถือว่าไม่ให้ความร่วมมือกับรุ่นพี่ ฝ่าฝืนคำสั่ง ประมาณนี้ค่ะ พี่คันชิต เขาพูดอีกเยอะเลยค่ะ แต่ปลายจำไม่ค่อยได้ ผมมีหลักฐานครับ ผมขอโทษนะครับที่ฝ่าฝืนคำสั่ง นี่ครับ โทรศัพท์ผมแอบถ่ายวิดีโอไว้ ไม่ได้เล่นอะไรนะครับ เพราะไม่มีสัญญาณเน็ต คันชิตรับโทรศัพท์มาดูวิดีโอที่ถ่ายไว้ เยี่ยมเลย เก็บไว้ให้ดี ถือว่าพี่รับรู้แล้ว คืนนี้ช่วยกันกางเต็นท์ใหญ่ เราจะนอนรวมกัน แยกฝั่งชายหญิง ไปไหนไปด้วยกัน ห้ามทิ้งกันเด็ดขาด พรุ่งนี้เราจะเริ่มเดินทางกลับหน่วย ไม่ต้องห่วงเรื่องที่เขาขู่ ขอให้รู้ไว้ว่า หัวหน้ารับรู้ทุกเรื่อง พี่แค่อยากรู้ว่า พวกเราจะเล่าเหมือนที่พวกพี่เห็นไหม เอาละ เดี๋ยวเราเริ่มรวมเต็นท์ทันที ก่อนที่จะมืด ถ้ามีใครถามอะไรไม่ต้องพูด บอกว่าเป็นคำสั่งของพี่ ทุกคนระมัดระวังตัว โดยเฉพาะปรายห้ามอยู่คนเดียว ในป่านี้อันตราย เขาไม่กล้ามาอีกหรอก แต่อย่าวางใจ คนบางคนก็ไม่ได้สำนึกเลย คันชิตสำทับอีกที พี่ไปประชุมก่อน ผู้หญิงจัดการก่อกองไฟ ทำอาหารได้เลย เราต้องทำเวลา วันนี้ควรอาบน้ำก่อนค่อยกินข้าว ตามนี้นะ ปฏิบัติได้เลย เดี๋ยวสักพักพี่กลับมา รับทราบค่ะ รับทราบครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะปราย สบายมาก แต่อย่าทิ้งกัน นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อวานแล้ว ก็รู้สึกหลอนๆ เธอมีลางสังหรณ์ หญิงสาวบอกกับเพื่อน ห้ามเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าให้ใครฟัง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่คันชิต กับหัวหน้าเขาจัดการ ทุกคนแปลกใจว่าคันชิตรู้เรื่องได้ยังไง แต่ช่างเถอะ ถือเป็นเรื่องที่ดี เอาเข้าจริงๆ เธอไม่กลัวหรอก ถ้ากริ่งไกรเข้ามาวุ่นวายกับเธออีกครั้ง เธอจะเปิดเผยเรื่องที่เข้ามาสอดแนมเธอทุกวัน ตั้งแต่วันแรกที่เดินทางเข้าป่า ทำไมเธอจะไม่รู้ เธอไม่อยากมีเรื่อง แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็ถือว่าร้ายแรง เขามีสิทธิ์อะไรเข้ามาถึงเนื้อตัวเธอ ในใจคิดว่าจะบอกเรื่องนี้กับพี่คันชิต เมื่อกลับถึงหน่วย แต่พี่คันชิตรู้แล้ว ต่อไปเธอจะไม่เกรงใจแล้ว เป็นยังไงเป็นกัน